เป็นโฉมแรกของ Ferrari รุ่น 488 ที่มีสมรรถนะสูง รถสปอร์ต 2 ที่นั่งแบบเบอร์ลิเนต้า ครั้งนี้มาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่ ที่เฉียบคมและโดดเด่น พร้อมจะสะกดทุกสายตายิ่งกว่าเดิม 488 Spider มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ V8 เทอร์โบคู่วางกลางลำท้าย ให้พละกำลังสูงสุด 660 แรงม้า ด้วยความเร็วที่ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 3 วินาที ส่งกำลังขับเคลื่อนด้วยเกียร์ Dual Clutch 7 จังหวะ พร้อมด้วยระบบที่ช่วยควบคุมแรงบิดที่ส่งจากเครื่องยนต์ให้มีความนุ่มนวลและต่อเนื่อง ซึ่งนับว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์แรงอันดับต้นๆของ Ferrari เลยทีเดียว และด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นไปตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ตัวรถมีการไหลผ่านของอากาศได้เป็นอย่างดี นับว่าเป็นการออกแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน 488 Spider ยังติดตั้งกระจกบังลมด้านหลังที่สามารถปรับตำแหน่งได้ถึง 3 ระดับด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อต้านกระแสลมวนที่เกิดขึ้นภายในห้องโดยสารเมื่อขับแบบเปิดหลังคา โดยใช้เวลาเปิดและปิดประทุนรถเพียงแค่ 14 วินาทีเท่านั้น 488 Spider เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ที่ต้องการความเร็ว คล่องตัว โฉบเฉี่ยว และพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปกับสมรรถนะเครื่องยนต์ขั้นสูงอย่างเต็มพลังในแบบฉบับของ Ferrari